สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลุงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชุดพานพุ้มกฐินขนาดเล็กนะคะ อันนี้ที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะ ก็คือมีสองชุดนะคะ มีชุดที่เป็นชุดเป็ดนะคะ แล้วก็ชุดที่เป็นดอกไม้นะคะ อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้ขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ ไม้ยาวนะคะ หนึ่งชุดก็จะเสียบได้ประมาณ ยี่สิบ ไม้นะคะ ถึง ยี่สิบห้า ไม้นะคะ แล้วก็จะมีไม้สั้นนะคะ เอาไว้เสียบด้านหน้านะคะ นี่เป็นดอกบัว แล้วก็เราจะมีพานแบบนี้นะคะ ที่จัดให้แล้ว นี่นะคะ เวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้งานนะคะ ก็คือนำเงินนะคะ เสียบกับไม้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเสียบที่พานพุ่มได้เลยนะคะ ก็คือเสียบเฉียงๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลย เรียงจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวสั้นนะคะ เสียบด้านหน้านะคะ ก็จะเรียงกันเป็นสามชั้นนะคะ อันนี้เราจะไม่ ไม่ ไม่เสียบให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัว Oasis จะเป็นรูนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปเสียบเองเนาะ ค่ะ แล้วก็มีชุดเป็ดนะคะ ชุดเป็ดก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีไม้ยาวนะคะ ยี่สิบ ไม้นะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีไม้สั้นนะคะ ไม้สั้นนะคะ ไว้เสียบด้านหน้าเหมือนกันนะคะ มีพานพุ่มให้หนึ่งชุดเหมือนกันค่ะ นี้นะคะ ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะลอง เอ่อ จะสั่งเป็นตัวไม้เปล่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ทางร้านเราก็รับทำนะคะ มีตั้งแต่ แปด บาทขึ้นไปนะคะ แล้วแต่รูปแบบเนาะ นี่จะเป็นพานสีชมพูนะคะ อีกชุดหนึ่ง อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นดอกบัวเนาะ แต่ว่าแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ยังทำไม่เสร็จเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ไม้กฐินนะคะ หรือว่าเป็นเหรียญโปรยทานก็สั่งมาได้นะคะ นะคะ ทางร้านเรานะคะทำจริงแล้วก็ส่งงานจริงนะคะ ไม่มีโกงแน่นอนนะคะ ไม้กฐินก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ มีหลายแบบหลายราคา สนใจก็สอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งเขาสั่งแบบคะลายไว้นะคะ ก็จะหลายแบบหน่อยนะคะ นี่เป็นกุหลาบตูมก็มีนะคะ ชอบสีไหนแบบไหนก็สอบถามได้นะคะ นี่ก็เป็นดอกบัวสวรรค์ นี่พานพุ่มนะคะ พานพุ่มของเราขายไม่แพงนะคะ จัดให้พร้อมเรียบร้อย เสียบเงินก็ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกบัวสวรรค์ นี่นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ